สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำและก็รีวิวนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับก็ ก่อนหน้านั้นเราทำลีกเยอรมันมาแล้วเราก็มาพรีเมียร์ลีกแวบหนึ่งแล้วสุดท้ายก็วกกลับมาไม่ได้เรียกว่าวกกลับมาดิเรามาที่ลีกฝรั่งเศสบ้างนะครับก็ อยู่กับเรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆนะในฤดูกาลปัจจุบันนะครับผมก็คือ เมฟิสเดปายนะครับผมแล้วก็แองเจลดิมาเรียรวมไปถึงเคเลียนเอ็มปาเป้นะครับผมปี 19-20 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหมดเลยนะครับผมซึ่งอันดับแรกเนี่ยผมขอมาพูดถึงเมฟิสเดปายก่อนจะซื้อนักเตะคนนี้นะครับผมได้ดูคลิปรีวิวของChannel Football Player Review นะครับผมก็รู้สึกว่าเขาอวยเกินไปหน่อย <laughs> พูดตรงๆนะอวยเกินไปหน่อยรู้สึกว่าเอ้ยมันจะใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือไม่ได้อคตินะแต่หมายถึงว่าเอ้ยมันจะเก่งอย่างนั้นจริงเหรออะไรเงี้ยก็เลยอ่ะซื้อมาลองใช้ดูแต่ก่อนจะซื้อเนี่ยผมช็อกอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ยราคาไอ เมฟิสเดปายเนี่ยเสือกแพงกว่าดิมาเรียทั้งที่ค่าพลังมึงน้อยกว่านั่นไงกูว่าละมันแม่งแม่งแล้วแค่ราคามึงยังแพงกว่าเท่าตัวหนึ่งอ่ะก็คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมซื้อเมฟิสมา 90M นะครับแต่ว่าเดปาย ไอดิมาเรียเนี่ยผมซื้อแค่ 40M เองแม่งแพงกว่าเท่าตัวกว่าๆด้วยซ้ำนะครับ แต่จากการที่ได้จับเลยได้ใช้เนี่ยก็ได้รู้ว่าไอ้เหี้ยเดปายแม่งสุดจริงว่ะแม่งคือมึงเก่งชิบหายเลยจริงๆนะเว้ยแล้วเดปายเนี่ยสึกเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากไม่ว่าจะเล่นริมเส้นหรือหน้าต่ำเนี่ยเดปายทำได้ดีหมดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงจุดเด่นหลักๆเลยแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ จุดเด่นของเดปายนะครับผมอันนี้ผมชอบเหมือนกันนะเพิ่งรู้เหมือนกันก็คือสรีระของแม่งครับ เป็นปีกหรือริมเส้นที่สรีระหนานะครับผม สูงถึง176หนัก78รูปร่างหนาพูดได้เลยว่าความแข็งแกร่งแม่งแบบ โอ้โหมันมีช็อต OP ให้เห็นเยอะมากอ่ะคือจังหวะที่มึงไม่น่าจะไปได้แบบโดนเขาเบียดกระแทกมึงเป๋แล้วมึงยัง balance ดีแล้วมึงก็วิ่งแถกลับมาแล้วมึงยังวิ่งไถกองหลังฝั่งตรงข้ามได้อย่างหน้าด้านๆอ่ะมันมีช็อตอย่างเงี้ยให้เห็นเยอะมากอารมณ์เหมือนเล่นโรนัลโดอ้วน R9 นะครับแล้วเอาไปเล่นริมเส้นเลยอ่ะมันรู้สึกอย่างนั้นเลยนะเว้ยความที่มัน OP อ่ะคือความแข็งแกร่งและความเร็วอ่ะที่มันสูงมากจริงๆนะครับต่อให้ค่าพลังมันอาจจะไม่ได้เยอะก็ตามแต่จากการที่ได้ใช้พูดได้เลยนะว่าแม่ง สุดจริงว่ะเก่งชิบหาย พูดถึงจุดเด่นหลักๆคร่าวๆของพลังแฝงเขาก็คือมีเรื่องของ flair นะครับผมมีนักเตะที่ทักษะสร้างสรรค์นะครับมี long shot taker ยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดีมากมี playmaker ก็คือคอยสร้างสรรค์บอลให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีและยังมี outside foot shot cross ก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ว่ามึงจะยิงหลังเท้านะครับยิงนอกกรอบเขตโทษหรือว่าจะยิงหรือว่าจะเปิดบอลจากริมเส้นเนี่ยก็จะมีโอกาสติดไซก้อยก็จะมีช็อต OP ให้เห็นเยอะนะครับผมรวมไปถึงมีพลังแฝง technical dribbler ก็เป็นนักเตะที่เอาตัวรอดเมื่อโดนเดี่ยวกับกองหลังฝั่งตรงข้าม1ต่อ1ได้ดีมากๆซึ่งพูดโดยรวมนะว่าพลังแฝงมึงเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับผมแล้วสรีระที่มัน ค่อนข้างโกงอ่ะต้องยอมรับนะว่าริมเส้นที่รูปร่างหนาในเกมนี้มันมีน้อยจริงๆนะครับแล้วเมฟิสเดปายอ่ะดันเป็นริมเส้นประเภทนั้นซะด้วยสินะครับแล้ว <laughs> คือมึง OP อ่ะความเร็วแข็งแกร่งมึงเยอะและเรื่องของการจบสกอร์นอกกรอบเขตโทษอ่ะมันดีสุดๆเลยนะครับยิงไกลมันมากแล้วบางช็อตอ่ะมึงยิงไกลแล้วมันแบบมีเอฟเฟกต์ติดไซก้อยด้วยแล้วแม่งคมกริบเข้าหายไปเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆนะครับผม เรื่องการจบสกอร์ที่ทำได้ดีนะครับและเรื่องของความเร็วและความแข็งแกร่งและการหาพื้นที่ครบเครื่องไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าให้พูดถึงข้อเสียของเมมฟิสเดปายก็มีเหมือนกันนะครับผมสำหรับเดปายที่ข้อเสียที่ผมเจอนั่นก็คือเท้าซ้ายของเขานะครับผมอาจจะยิงได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะแต่ว่าถ้าให้เข้าเท้าขวาแล้วก็ <laughs> กดเต็ม max เลยยิงยัดไปเลยโหคมชิบหายจริงๆนะเดปาย โดยเฉพาะเรื่องยิงนอกกรอบเขตโทษเนี่ยไม่ต้องปั่นนะครับสำหรับเดปายไม่ต้องปั่นเลยนะกดเต็ม max เต็มหลอดก็พอนะสำหรับเมมฟิสเดปายนะครับผมเลยเรื่องลูกกลางอากาศก็ถือว่าเป็นริมเส้นที่ทำได้กลางๆนะครับแล้วเรื่องฟรีคิกก็ถือว่าทำได้ดีนะแต่ว่าผมอาจจะยิงไม่เข้าเพราะว่าช็อตที่มันได้ฟรีคิกให้ยิงฟรีคิกนะครับมันน้อยไปหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วเดปายเป็นนักเตะ OP ที่อยากให้ทุกคนเปิดใจและลองซื้อมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งครับเดปายมันไม่ได้แพงกว่าดิมาเรียอย่างเดียวเดปายแม่งแพงกว่าเซิร์ชจินาบีที่ค่าพลังสูงถึง96ด้วยซ้ำนะครับอยากให้ ทุกคนลองเปิดใจและลองซื้อเมฟิสเดปายมาลองถ้าเกิดคุณชอบเขาจริงๆนะครับแม่งเก่งมากๆเลยนะอย่าดูถูกนะเว้ยเก่งจริงๆอ่ะคือยอมรับเลยว่า เล่นเกมนี้มาตั้งนานอ่ะไม่เคยเจอนักเตะ OP อ่ะแต่ว่าไอตัวนี้แหละเป็นตัวแรกเลยนะที่ผมรู้สึกว่าแม่ง OP ว่ะ ในขณะที่ผมรีวิวเดปายนะครับผมก็ล่อไปครึ่งคลิปแล้วชิบหายละกูเหลืออีก2ตัวที่ต้องพูดนะครับผมก็ต้อง มาพูดที่อังเคิลดิมาเรียบ้างอังเคิลดิมาเรียเนี่ยอันนี้เป็นนักเตะที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะผมชอบเขามาตั้งแต่เรอัลมาดริดแล้วคือผมติดตามเขามาตั้งนานแล้วก็ย้ายไปอยู่แมนยูแล้วก็ไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมก็ต้องพูดเลยว่าเป็นริมเส้นที่ออกแนว playmaker นะครับผมก็เรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยที่เป็นจุดเด่นแล้วเปิดบอลจากริมเส้นที่โคตรจะดีนะครับผมรวมไปถึงการยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงหลังเท้านะครับผมหรือลูกปั่นนะครับผมนอกกรอบเขตโทษอังเคิลดิมาเรียเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะครับ จุดเด่นของเขาครับผมไม่ใช่ความเร็วนะเป็นริมเส้นที่ไม่ได้เร็วเลยนะครับผมแต่ว่ามีเรื่องของ balance แล้วก็การควบคุมบอลที่ดีมากๆนะแล้วการจ่ายบอลการจบสกอร์ของเขาเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ ริมเส้นประเภทที่แบบ playmaker เหมือนกันเองนะครับแล้วมีพลังแฝงที่เป็นจุดเด่นก็คือ finesse shot เป็นนักเตะที่ยิงได้คมมาก มี flair ทักษะสร้างสรรค์ที่ดี long shot taker รวมไปถึง outside foot shot cross ก็จะเป็นนักเตะที่ยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดีมากๆ รวมไปถึงจังหวะยิงหรือการเปิดบอลจากริมเส้นก็มีโอกาสติดไซก้อยสูงนะครับ แล้วก็มี technical dribbler ก็คือเมื่อดวลเดี่ยว1ต่อ1กับกองหลังฝั่งตรงข้ามก็มีโอกาสเอาตัวรอดสูงมาก ซึ่งทั้งเดปายและดิมาเรียเนี่ยมัน 5 ดาวหมดเลยนะครับผมใช้ทักษะได้ดีอยู่แล้ว แต่ทั้งคู่เนี่ยก็มีข้อเสียในเรื่องของ weak foot นั่นเองเมฟิสเดปายพูดอีกรอบหนึ่งนะ เมฟิสเดปายนะครับผม weak foot เท้าซ้าย3นะครับผมเพราะฉะนั้นเดปายเนี่ยพยายามใช้เท้าขวาเป็นหลักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลเปิดบอลจากริมเส้นรวมไปถึงการจบสกอร์นะครับผมโดยเฉพาะเรื่องยิงนอกกรอบเขตโทษทำได้ดีมากๆเท้าขวานะครับแต่อังเคิลดิมาเรียเนี่ยจะเป็นนักเตะที่เล่นได้เท้าซ้ายเท้าเดียวเลยนะครับเท้าขวาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนี่คือข้อเสียนะฮะ โดยเฉพาะการเปิดบอลจากริมเส้นการยิงนอกกรอบเขตโทษนะครับผมไม่ว่าจะเต็มข้อหรือปั่นดิมาเรียต้องให้เข้าเท้าซ้ายเป็นหลักนะครับผม หลักๆเลยเดปายเท้าขวา อังเคิลดิมาเรียเท้าซ้ายแค่นี้พอนะครับผม weak foot อย่าไปฝืนใช้มันเลยเหี้ยทั้งคู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเมมฟิสเดปายรวมถึงอังเคิลดิมาเรียเรามาอยู่ที่ไฮไลท์คนสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็น นักเตะประเภทเกมรุกที่แพงที่สุดในปี 19-20 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับเคลิยันเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะที่มึงแพงมากนะเพราะว่ากูพูดตรงๆนะว่าจับมึงมาเนี่ย คือคุ้มทุกเม็ดบาททุกสตางค์อ่ะมึงเก่งชิบหายไว้ป่วงเลยนะ <laughs> มึงเก่งชิบหายเลยจริงๆแล้วก็ ในบรรดาปี 19-20 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพูดถึงเกมรุกเนี่ยนะครับผมว่าเดปายน่าจะเก่งที่สุดในบรรดานักเตะทั้งหมดแล้วนะครับ มีความเร็วที่โดดเด่นมากสูงถึง 107 นะครับ สปีดต้นสูงถึง 106 โอ้โห เลี้ยงบอลสูงถึง 103 แหมคล่องตัวจริงๆเชีย <laughs> จบสกอร์สูงถึง 104คมกริบไปไหน หาช่องหาพื้นที่ ค่าพลังยืนตำแหน่งสูงถึง 101 โอ้โห ไหนละข้อเสียมึงชิบหาย แล้วยังจะถนัด2เท้าด้วยนะ ไอเดปายถนัดเท้าขวา ดีมาเรียถนัดเท้าซ้ายใช่ไหมไอ เคลิยันเอ็มบัปเป้เนี่ย2เท้า2ตีนนะครับ จบสกอร์คมกริบหมดทั้ง2เท้า การจ่ายบอลทำได้ดีหมดเลย เป็นนักเตะที่ top rank จริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณได้กดใน ranking ประจำเนี่ย ถ้าเกิดคุณเจอ เคลิยันเอ็มบัปเป้เล่นเป็นจริงๆเนี่ย บอกได้เลยนะว่าจุดแม่งอยู่ยากอ่ะ มันเก่งจริงๆนะเว้ย จุดเด่นของเขาก็คือความเร็วที่โดดเด่นชิบหายไวป่วงนะครับ การจบสกอร์ที่โคตรคมและการหาช่องที่ดีแอบ OP เล็กๆน้อยถึงปานกลางนะครับ รวมถึงการจบสกอร์ไม่ว่าจะเป็นในกรอบเขตโทษ นอกกรอบเขตโทษ ยิงเต็มข้อยิงปั่นทำได้ดีหมดเลย ลูกกลางอากาศถึงเขาจะตัวเล็กแต่ก็ทำได้ดีหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเดปายนะฮะดีมาเรียรวมไปถึงเอ็มบัปเป้แต่เอ็มบัปเป้เนี่ยเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยโคตรโดดเด่นนะฮะจริงๆ เป็นนักเตะที่ตัวเล็กอะแต่ว่าช็อตลูกกลางอากาศแบบ OP OP นี้เห็นเยอะมากนะสำหรับเคลิยันเอ็มบัปเป้นะครับ การหาพื้นที่ที่โคตรจะเทพแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอ็มบัปเป้เป็น striker ที่ทำได้ทุกบริบทนะครับ และแม่งเก่งชิบหายเลยความเร็วก็โดดเด่นแข็งแกร่งด้วยนะเอ็มบัปเป้เป็นนักเตะที่เสียบอลยากมากๆนะผม balance ในเกมเนี้ยดีมากๆแข็งแกร่งสุดๆ skill move 5ดาวนะครับผมถนัด2เท้านะครับ ข้อเสียล่ะ <laughs> ข้อเสีย คุณนึกก่อนชิบหายแล้ว คือมึงไม่มี long shot taker เพราะฉะนั้นมึงไม่น่าจะยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดีมากแต่จากที่ผมได้จับอะไอ้เหี้ยมันคม คือคมยังไงก็คือคม get ไหมนอกกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษคมหมดยิงปั่นยิงเต็มข้อหาย จ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีอีก แถมอีกอย่างนะ ไม่ใช่เล่นแค่ striker ได้ดีอย่างเดียว เอาไปเล่นริมเส้นแม่งก็ยังดี เพราะว่าค่าพลังความเร็วมันสูงมากทำเกมให้เพื่อนจากริมเส้นก็ดีเลย โดยเฉพาะจุดเด่นของเขาอ่ะก็คือการยิงนอกกรอบเขตโทษนะครับผมแม่งก็ยิ่งดีเลย แล้วเผลอๆนะ เอาไปเล่นริมเส้นอาจจะเก่งกว่า striker ด้วยซ้ำเพราะว่าพอมันได้เล่นในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีพื้นที่ให้ เจ้าเคลิยานเอ็มบัปเป้เนี่ยมีพื้นที่ในการเลี้ยง ทำทางกับเพื่อนร่วมทีมได้มากกว่าปกติใช่ไหมล่ะครับ ก็ทำให้ คลิยานเอ็มบัปเป้เนี่ยมีพื้นที่เล่นมากกว่าในตำแหน่ง striker นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเอาคลิยานไปเล่นในตำแหน่ง ริมเส้นนั่นเองนะครับ ข้อเสียเอ็มบัปเป้ไม่มีเลยจริงๆไม่มีเลยเก่งครบเครื่องหมดนะครับถ้าเกิดใครอยากหากองหน้าที่แบบราคาแพงและซื้อมาคุ้มแน่ๆซื้อเลยครับคิลิยานเอ็มบัปเป้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดต้นทุนต่ำหน่อยแนะนำนะครับเมมฟิสเดปายเก่งจริงๆ เก่งจริงๆนะครับเดี๋ยวดูในไฮไลท์ได้เลยช็อต OP OP นี้เห็นเยอะชิบหายจริงวะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนักเตะนะครับผมทั้ง 3 คนนี้ก็ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม